ต้องเตือนภัยครับคุณผู้ชมเพราะเดี๋ยวนี้ภัยมันมาในหลายรูปแบบถึงขนาดมากันเป็นก๊กมากันเป็นแก๊งแล้วอ้างเลยว่ามีหมายค้นอ่ะขอเข้าไปค้นบ้านหน่อยนี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ คือเราชาวบ้านทั่วไปก็คิดว่าตำรวจจริงนะฮะคุณผู้ชมแต่ที่เห็นนี้ฮะที่โคราชครับคุณผู้ชม
ค่ะ
กล้องวงจรปิดของบ้านหลังนี้เขาจับภาพได้
โอ้หน้าชัดเลยนะ
อยู่ที่บ้านค่ายทะยิงอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาชายฉกรรจ์ 4 คนแล้วนี่ฮะเราต้องวงให้ดูถืออาวุธปืนเข้ามาด้วย มาที่บ้านหลังนี้บอกเลยแสดงหมายค้นก่อนฮะแล้วอ้างว่าเป็นเจ้าที่ตำรวจและที่สำคัญหมายค้นอ่ะโอเคเข้าใจได้ถ้าตำรวจจะใช้อ่ะแต่คือ หมายค้นมันต้องถือปืนขู่เขาด้วยเหรอมีการใช้ปืนข่มขู่จี้คนในบ้านครับและที่สำคัญรื้อค้นทรัพย์สินอ่ะ รวมทั้งที่สำคัญรู้ฮะว่าบ้านหลังนี้มีกล้องวงจรปิดเอาเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดโทรศัพท์มือถือแล้วก็กุญแจรถจักรยานยนต์หลบหนีไปฮะก็คือเอาทรัพย์สินไปเนี่ยแหละคุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นวันที่19พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ ล่าสุดทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ลงพื้นที่ตรวจสอบบ้านที่เกิดเหตุแล้วก็มีการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับเพื่อที่จะสืบสวนหาตัวผู้ก่อเหตุครับเจ้าของบ้านชื่อว่าพี่ทุเรียนอายุ56ปีครับเล่าให้ทีมข่าวโมโนนิวฟังบอกว่าตอนนั้นเนี่ยฉันเนี่ยนั่งอยู่ในบ้านเลยแล้วได้ยินเสียงหมาเห่าฮะห้อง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 พอหมาเห่าปุ๊บ
อืม
ก็ให้แฟนไปดูหลานฮะปรากฏคุณผู้ชมครับ มีชายฉกรรจ์ 4 คนบุกเข้ามาในบ้าน แล้วก็อ้างเป็นตำรวจล็อกแขนเธอเลยให้เข้าไปคุยกันในบ้านก่อนจะถามเธอว่าเกี่ยวข้องกับการพนันหรือไม่พร้อมถามราคาที่ดินซึ่งเธอก็เชื่อว่าชายฉกรรจ์ที่มากันเนี่ย4 คนเนี่ยไม่ใช่ตำรวจครับก็เลยรีบไปสอบถามที่โรงพักเมื่อตำรวจในพื้นที่มาถึงกลุ่มชายฉกรรจ์กลับเดินหนีออกไปทางด้านหลังบ้านเอาลองไปฟังเสียงพี่ทุเรียนเล่าสิฮะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
อ้าว
บอกหลานว่ามีหมายมาว่ะเข้าประตูเจ้าหน้าที่
ยังไม่เห็น เขามีปืนไหมตอนที่เขาไปเอาแกมาน่ะ
ไม่ใหญ่ไม่เห็น
ไม่ถือมาอย่างนี้
แต่ไม่ใหญ่ไม่เห็นมันคนแต่ว่ารู้ตามันถามอายุพใหญ่นี่ถามอายุพใหญ่ว่าพใหญ่อายุเท่าไรนี่ยังงั้นพใหญ่ก็บอกว่า80 กว่าปีโอ้พใหญ่แข็งแรงนี่เนาะพใหญ่ทำอะไรว่าพใหญ่เล่นการพนันไหมบอกว่าไม่เล่นดอกแต่ก่อนน่ะเล่นมาอยู่นี่
ขณะเดียวกันครับล่าสุดผู้กำกับการสภ.สีคิ้วก็บอกว่ายืนยันเลยชายฉกรรจ์ที่เห็นในคลิปเนี่ยนะครับไม่ใช่ตำรวจในท้องที่แน่นอนและถามว่าอ้าวท่านแล้วจะจับคนร้ายได้ไหมยืนยันเลยจะสามารถจับตัวคนร้ายกลุ่มนี้ได้ไม่ยากนะฮะเนื่องจากว่ามีหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นใบหน้าชัดเจนนะฮะดังนั้นคุณผู้ชมนี่ขนาดพี่ทุเรียนยังสังหรณ์ใจยังเอะใจโทรไปถามตำรวจในพื้นที่เลยบอกว่าเอ๊ะใช่ตำรวจจริงหรือเปล่าสุดท้ายตำรวจจริงมาจะเอ๋กันฮะเดี๋ยวรอดูนะว่าจะจับคนร้ายได้หรือไม่กรณีนี้นะครับผม